สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์นะคะ วันนี้ยายสนก็จะพาพี่ๆน้องๆมารับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะ รับดูรับชมนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นธรรมชาติค่ะ เป็นธรรมชาติเลยค่ะ อันนี้เป็นสมัยโบราณเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ที่นี่เขาก็ยังถือแบบโบราณโบราณอยู่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านก็มาทำพวกขนมปังพวกข้าวของเขาเนาะค่ะ ข้าวของเขาเนาะค่ะก็เขาก็ทำแบบโบราณอยู่นะคะ เดี๋ยวยายสนถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายสนจะมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชม ค่ะ อันนี้เขาก็จะลงมือทำเองนะคะเนาะหมักแป้งเอาไว้ก่อน หมักแป้งเอาไว้ก่อนนะคะพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวได้สนก็จะมาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะเป็น อันนี้ก็เป็นแบบที่ว่าเขาทำแบบโบราณโบราณเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่นี่เนาะค่ะเนาะเขาก็จะทำกินเองบางครอบครัวก็จะทำกินเองบางครอบครัวก็จะเป็นสมัยใหม่ไปแล้วเนาะค่ะซื้อกินเอาเนาะค่ะก็สบายดีเนาะค่ะสำหรับคนที่เขาซื้อกินเอาเนาะค่ะเนาะเขาก็จะไม่มีเตาอบใหญ่อย่างกันนั่นเนาะค่ะจะมีเตาอบธรรมดาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเตาอบใหญ่แบบนี้ก็เป็นแบบเชิงออก ทางลักษณะของโบราณอยู่นิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็จะหมักแป้งไว้ก่อน อันนี้ก็จะนวดจะยีให้มันเข้ากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังขาวนะคะเนาะก็ทำมาจากแป้งสาลี แล้วก็ มีแป้งอยู่3อย่างผสมกันเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เขาพักแป้งเอาไว้ให้มันขึ้นก่อนนะคะเนาะแล้วทีนี้เขาก็จะเอามานวดให้มันเข้ากัน พอนวดให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็จะวางพักแป้งเอาไว้อีกครั้งหนึ่งให้มันขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้ผ้าคลุมไม่ให้มันแห้งค่ะ ก็รอให้มันขึ้น สักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะประมาณสัก10 นาทีเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอามาเข้าเตาอบค่ะ ในเตาอบนี้เขาก็จะสุมไฟไว้ก่อนนะคะติดไฟไว้ก่อนพอติดไฟไว้ก่อนจนว่าเตาอบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเตาอบนี่มันเป็นปูนเนาะค่ะเป็นปูนซีเมนต์เนาะค่ะพี่น้องแล้วทีนี้เตาอบนี่จะร้อนระอุพวกปูนซีเมนต์อันนั้นนะก้อนหินก้อนปูนซีเมนต์น่ะมันจะร้อนระอุอยู่ในนั้นเนาะค่ะเนาะเขาก็จะเอาถ่านเอาอะไรออกจนหมดความร้อนมันก็อยู่ในนั้นเนาะค่ะแล้วเขาก็จะมาอบโดยที่เราไม่เห็นแสงไฟนะไฟตรงนี้เขาจะใส่ตรงนี้แหละค่ะใส่ฟืนใส่ไฟแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาออกให้หมดเพราะว่าความอุ่นมันก็จะอยู่กับปูนซีเมนต์ที่มันอบอยู่ในนั้นเนาะค่ะ คุณยายก็เคาะดูว่าสุกหรือยังก็จะฟังของเขาเอานะคะเขาก็เคาะของเขาฟังดูเอาค่ะ ทำใหม่ๆอย่างกันนี้น่ะ จะหวานค่ะ เห็นไหมคุณยายแกก็เคาะของแกดู อันนี้ก็สุกไปแล้วชุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวชุดที่สองก็จะได้เอาเข้าเตาอีกเนาะค่ะ ค่ะยายสนก็นำภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะว่าประเพณีบ้านเมืองเขาอยู่กันยังไงเนาะค่ะเนาะเราจะเห็นแต่ในตลาดที่เขาซื้อกินเนาะค่ะอันนี้ก็ทำกินเองค่ะทำกินเอง อันนี้ชุดที่สองก็จะเอาลงเตาอีกเนาะค่ะชุดที่สองนะคะก็ จะพอดีกับเตาประมาณ5ก้อนเนาะค่ะ ค่ะยายสนก็นำภาพมาฝากนะคะพี่ๆน้องๆบางท่านบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะค่ะยายสนก็นำภาพมาฝากพี่น้องนะคะ ถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่น้อง แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวยายสนจะหาอะไรมาให้พี่น้องๆได้รับดูรับชมพี่น้อง FC ทั้งหลายได้รับดูรับชมเนาะค่ะว่าประเพณีของเขาบ้านเมืองของเขาอยู่กันยังไงเนาะค่ะ พวกเราชาวชนบทค่ะพวกเราชาวชนบทยายสนอยู่ชนบทค่ะก็จะมีอะไรให้ดูแปลกๆหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายก็บอกว่าถ่ายดูเพราะว่าเขาจะใส่ได้5ก้อนพอดีของเขาเนาะเขาก็จะสลับของเขามันก็จะได้5ก้อนของเขาพอดีนะคะ แต่ในเตาข้างบนนี่ก็สามารถต้มน้ำได้ทำอาหารได้เนาะค่ะเนาะในช่วงที่ระหว่างเขาจุดเตาเนาะค่ะระหว่างที่เขาจุดเตาที่ว่าจะให้เตาหินอันนี้นะคะเนาะมันมีความอุ่นมีความร้อนเพื่อที่จะอบขนมได้แต่ว่าข้างบนเตานั้นเขาก็สามารถทำอย่างอื่นได้เนาะค่ะเนาะทำพวกต้มน้ำหรือว่าทำอาหารเป็นต้มเป็นแกงอะไรได้บนเตานั้นนะค่ะเนาะตอนช่วงที่ว่าเราสุมไฟอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนบ้านก็บอกว่าโซนฉันให้เธอไปกิน1ก้อนนะคะเอาไปฝากสามีเธอนะคะ ก็ใจดีมากค่ะเพื่อนบ้านที่นี่เราก็อยู่เหมือนบ้านเรานะคะมีอะไรแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็อยู่ ตอนมาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะเขาก็ไม่รู้จักประเพณีของเราเนาะค่ะเนาะ ยายสนเอาอะไรไปให้เขากินเขาก็เกรงใจแต่เดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าคนไทยเป็นยังไงอันนี้มันร้อนอยู่ค่ะอันนี้มันร้อนอยู่มันก็เลยนิ่มไปหน่อยค่ะมันก็เลยนิ่มไปหน่อยมันต้องให้เย็นสักหน่อยหนึ่งมันก็จะได้แข็งเนาะเมื่อกี้ มันกำลังร้อนๆอยู่มันก็เลยดูตอนช่วงที่ปาดมันก็จะนิ่ม
ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้เข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะยายสนก็จะนำเสนอคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมว่าประเพณีของเขาเป็นยังไงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ